แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนเราอุ่นใจได้ในการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ก็คือเรื่องของการทำประกัน ถ้าพูดถึงเรื่องการทำประกันตอนนี้มีประเด็นร้อนขึ้นมาในโลกโซเชียลเหมือนกัน เขาบอกว่า
ประเด็นว่าอะไรคะคุณแจ็ค
หลายคนเนี่ยทำประกันหลายกรมธรรม์อย่างผมทำประกันสัก10เจ้าเลย แล้วปรากฏว่าเอาตัวเองไปในพื้นที่เสี่ยง เพื่อที่จะเคลมเอาเงินประกัน
อุ้ยอย่างนี้ประกันก็ไม่ช่วยอะไรอะสิคุณแจ็ค
เขาบอกว่าเราจะมีวิธีการสอบสวนเช่นเดียวกัน ว่าถ้าเกิดคุณติดเนี่ยคุณติดมีพฤติกรรมแบบไหน
อ๋อ
ถ้าเกิดคุณติดแล้วคุณมีพฤติกรรมที่ไม่สุจริต มีพฤติกรรมที่ทุจริต หรือว่าเอาตัวเองเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงแบบนี้บริษัทประกันมีโอกาสที่จะไม่จ่ายได้
เดี๋ยวนะคือถ้าสมมติว่าคุณอะแบบอยากรวยเพราะว่าคุณติดโควิดคุณจะไปโกงประกันตอนนี้ไม่โอเคนะคะเสี่ยงกับตัวคุณเองด้วยแล้วบริษัทประกันเขาก็บอกว่าอาจจะมีเงื่อนไขที่ทำให้เขาไม่จ่ายตังค์
ครับ ตอนนี้ไม่โอเคฮะ ใช่นะฮะตอน้นี้ต้องบอกว่าบริษัทประกันเองหลายบริษัทพยายามที่จะมาดูเงื่อนไขต่างๆของตัวเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับคนที่ใช้ชีวิตทั่วไปสุจริตชนอย่างเราที่เราไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแน่นอนอย่างเงี้ย
โอ อืม
บางบริษัทอย่างทิพยประกันภัยก็บอกว่าย้ำครับยังคงมั่นใจเดินหน้าให้บริการนะฮะแล้วก็ไม่มีการปรับเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำกรมธรรม์เพิ่มเติมเรื่องของการคุ้มครองยังคงเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ทางทิพยประกันภัยบอกว่ายังคงยืนยันเจตนารมณ์นะครับที่จะพร้อมดูแลประชาชนนะครับมอบความอุ่นใจให้กับประชาชนเดินหน้าเปิดรับประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับไวรัสโคโรนานะครับหรือว่าโควิด -19 ต่อไปเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะฮะที่เรานั้นจะข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้โดยไม่ปรับเพิ่มค่าเบี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงประกันของทางบริษัททิพยประกันภัยได้นะฮะ
ค่ะซึ่งดร.สมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่ทิพยประกันภัยนะคะบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจากสภาวะการในปัจจุบันซึ่งมีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นจำนวนเพิ่มขึ้นประชาชนก็เลยให้ความสนใจทำประกันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากทิพยประกันภัยเองนะคะขอขอบคุณประชาชนที่ให้ความไว้วางใจกับทิพยประกันภัยค่ะเรายังคงยืนยันว่าเราพร้อมดูแลประชาชนรับประกันภัยไวรัสโควิด -19 เพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจและอุ่นใจรวมถึงยังคงไม่มีการปรับเพิ่มเติมเบี้ยแต่อย่างใดนะคะทิพยประกันภัยพร้อมที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้ร่วมกับประชาชนเพราะเราทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคมค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมนะฮะสนใจจะทำนะฮะนี่ไม่ได้ขายนะฮะแต่สมมติว่าเห็นรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมีไว้ก็อุ่นใจค่ะนะก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดกับทางทิพยะได้นะครับที่เว็บไซต์
ค่ะ
www.tipinsure.com นะครับหรือว่าไปติดต่อที่ทิพยประกันภัยสำนักงานใหญ่ตัวแทนสำนักงานสาขาทั่วประเทศนะครับรวมทั้งหน่วยงานพันธมิตรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะฮะเรียกว่าหลากหลายช่องทางหรือว่าเอาเป็นว่าโทรศัพท์ไปสายด่วนก็ได้นะครับหมายเลขโทรศัพท์1736นะฮะทิพยะฝากบอกทิ้งท้ายว่าด้วยความห่วงใยเป็นที่สุดนักนะจุ๊บๆไอ้นี่ผมเติมเองนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะโอเคนะคะก็เป็นการแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันเผื่อใครที่อยากจะอุ่นใจเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสำหรับในช่วงเวลาของการระบาดโควิด -19 แบบนี้